ลานประหารกลางกรุงเทพ กรุงเทพ เมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความศิวิไลซ์ แต่ทุกที่ ทุกซอก ทุกมุม ล้วนมีประวัติที่ไม่ธรรมดา ใครจะไปเชื่อว่า วัดใหญ่ทำเลดี ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ใจกลางกรุงเทพ ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความตาย และนี่คือเรื่องราวของอดีตลานประหารใจกลางกรุงเทพ สถานที่ที่เป็นปลายทางของหลายร้อยชีวิตในอดีต เชิญรับฟังครับ
G-story.
วัดใหญ่ใจกลางกรุงเทพที่มีชื่อเสียงวัดหนึ่ง หลายคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะตำแหน่งโลเคชั่นดีมาก อยู่ในเขตสัมพันธวงศ์ ย่านสำเพ็ง ติดแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งพระนคร ผมกำลังพูดถึงตำนานเรื่องเล่าของวัดปทุมคงคา ราชวรวิหารนั่นเองครับ วัดปทุมคงคาราชวรวิหารเนี่ยเป็นพระอารามหลวงชั้นโท ดั้งเดิมเลยเนี่ยมีชื่อว่าวัดสำเพ็ง เรื่องราวตำนานของวัดปทุมคงคาหรือวัดสำเพ็งเนี่ยมีอยู่ว่า วัดแห่งนี้เนี่ยถูกสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา แต่สมัยนั้นครับ เมืองหลวงคืออยุธยาใช่ไหมล่ะครับ ย่านนี้จึงยังไม่ได้เจริญแบบนี้ ยังไม่ได้เป็นแหล่งค้าขายที่เต็มไปด้วยห้างร้านแบบปัจจุบัน ถือว่าย่านนี้เนี่ยเป็นย่านที่ห่างไกลผู้คนย่านหนึ่ง ทำให้วัดที่อยู่ในย่านนี้ก็เลยไม่ค่อยเจริญนัก ตั้งอยู่กลางไร่กลางสวน หลายช่วงเวลาเนี่ยก็ถูกทิ้งร้าง ไม่ได้ใช้ประโยชน์ และบางช่วงก็ไม่มีพระจำวัดเลยครับ เวลาล่วงเลยมาจนสมัยรัชกาลที่หนึ่ง จึงได้มีการบูรณะวัดนี้ขึ้นมาใหม่ เมื่อสร้างเสร็จเนี่ยรัชกาลที่หนึ่งก็ได้พระราชทานนามวัดแห่งนี้ ว่าวัดปทุมคงคา ทีนี้ครับก็มีเรื่องเล่าว่าตั้งแต่ในอดีตเนี่ยวัดแห่งนี้เนี่ยเคยมีต้นอโศกยักษ์ต้นหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ ต้นอโศกยักษ์ต้นนี้เนี่ยก็เติบโตเจริญดีขึ้นเรื่อยๆครับกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาดูลึกลับน่ากลัว คือคนโบราณเนี่ยเขามีความเชื่อว่าพวกต้นไม้ใหญ่เนี่ยจะมีรุกขเทวดามาสิงสถิตอยู่ ทำให้ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ย ดูจะแตะต้องได้ยากเพราะมีสิ่งเร้นลับอาศัยอยู่ จะไปยุ่งหรือแตะต้องเนี่ยก็จะทำให้เกิดสิ่งไม่ดีขึ้นกับตัวหรือจะเกิดอาถรรพ์นั่นเอง นอกจากความน่ากลัวของต้นอโศกที่แผ่กิ่งก้านสาขาและมีอายุเป็นร้อยปีจนน่าจะมีรุกขเทวดาอาศัยอยู่แล้วเนี่ยด้วยความเป็นต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมครับก็มักจะมีผู้คนเนี่ยที่หาทางออกให้กับชีวิตไม่ได้อาศัยกิ่งก้านที่ใหญ่และแข็งแรงของต้นอโศกยักษ์ต้นนี้ในการผูกตึ๊ดๆสองพยางค์หลังเนี่ยต้องขออภัยท่านผู้ฟังที่ต้องเซ็นเซอร์เองเอาไว้หน่อยนะครับกลัวจะไม่ได้ออกอากาศ เวลาผ่านไปอีกครับชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวมากขึ้นเรื่อยๆต้นอโศกยักษ์แห่งนี้เนี่ยก็มีคนมาอาศัยจบชีวิตรายแล้วรายเล่า จนชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อกันว่าเป็นเรื่องของตัวตายตัวแทน ใครผ่านไปผ่านมาที่ต้นไม้แห่งนี้ตอนกลางคืนเนี่ย ก็มักจะเจอคนแปลกหน้าที่ไม่ใช่ชาวบ้านละแวกนี้ เป็นผู้หญิงบ้างเป็นผู้ชายบ้าง แต่ที่น่ากลัวก็คือผู้คนเหล่านี้เนี่ยมักจะเดินหายวับเข้าไปในต้นอโศกยักษ์ต้นนี้ พักเรื่องต้นอโศกผีสิงสักครู่ครับขอเล่าแทรกว่าตั้งแต่สมัยก่อนกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยจะมีการประหารด้วยท่อนจันทร์ เขามักจะเอาบริเวณลานกว้างของวัดทั้งในพระนครและหัวเมืองต่างๆเนี่ยมาใช้เป็นลานประหาร ทีนี้พอเลยมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยก็จะมีธรรมเนียมอยู่ว่า นักโทษธรรมดาเขาจะไปประหาร กันที่วัดพลับพลาชัยแต่หากเป็นนักโทษชั้นเจ้านายแล้วล่ะก็จะถูกนำมาประหารด้วยท่อนจันทร์ ที่วัดปทุมคงคา เจ้านายหลายชีวิตเนี่ยจึงต้องมาจบชีวิตที่วัดปทุมคงคาแห่งนี้ครับ มีข้อมูลว่าวัดปทุมคงคายังน่าจะเป็นสถานที่ประหารชีวิตแห่งแรก ที่เป็นวัดในกรุงเทพอีกด้วย ขอขยายความเรื่องการประหารด้วยท่อนจันทร์สักเล็กน้อยนะครับการประหารด้วยท่อนจันทร์เนี่ยเป็นการประหารที่ใช้กับเจ้านายเป็นหลัก วิธีการประหารก็คือผู้ที่ถูกตัดสินประหารเนี่ยจะถูกนำมาที่ลานประหารนั่งด้วยท่าขัดสมาธิ บางบันทึกก็บอกว่าจะมีเจ้าหน้าที่ที่เรียกว่านายแวงเนี่ยมานั่งบนตักนักโทษ หันหน้าเข้าหากันแล้วใช้แขนกอดรัดไว้ จากนั้นเพชฌฆาตก็จะก้มกราบนักโทษสามครั้งแล้วจึงใช้ท่อนจันเนี่ยตีที่ต้นคอให้คอหัก ซึ่งจะมีการร่ายรำอะไรหรือไม่อันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีการบันทึกไว้ครับ นักโทษที่โดนท่อนจันตีคอหักเนี่ยก็จะเสียชีวิตซบกับนายแวงพอดี แต่ถ้าเราดูจากในหนังหรือละคร เราก็จะพบว่าไม่มีนายแวงหรือคนที่นั่งตักกอดนักโทษนะครับ ซึ่งผมลองมาคิดภาพตามเนี่ยนายแวงก็เป็นอาชีพที่น่าหวาดเสียวเหมือนกันหากเพชฌฆาตพลาดหรือตอนตีเนี่ยนักโทษเกิดหลบขึ้นมาโหไม่อยากจะคิดเลยครับ ทีนี้ครับเรื่องที่โด่งดังและน่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับลานประหารวัดปทุมคงคาที่สุดก็คือเรื่องนี้ครับ ในสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยมีเจ้านายพระองค์หนึ่งครับชื่อว่ากรมหลวง ลักษรณเรศหรือหลังจากนี้ผมจะขอเรียกสั้นๆว่าหม่อมไกรสร หม่อมไกรสรเนี่ยเป็นบุตรคนที่สามสิบสามของรัชกาลที่หนึ่งกับเจ้าจอมมารดาน้อยแก้ว หม่อมไกรสรเนี่ยเป็นขุนนางผู้ใหญ่ท่านหนึ่งของบ้านเมืองในตอนนั้นเลยครับ ว่ากันว่ามีอำนาจในการตัดสินคดีความหลายคดี กำกับกรมวังทำหน้าที่โดยตรงในการดูแลและจ่ายเบี้ยหวัดของพระบรมวงศานุวงศ์และขุนนางต่างๆแต่ทว่าครับวันดีคืนร้ายครับหม่อมไกรสรถูกยื่นฎีกาทูลเกล้าหลายข้อหา เมื่อมีการชำระฎีกาก็พบว่ามีความผิดมากมายหลายกระทงเลยครับ ผมจะขอละไว้ว่าแต่ละข้อหาเนี่ยจะมีข้อเท็จจริงเพียงใดไปก่อนนะครับ เพราะคงสุดความสามารถที่ตัวผมเนี่ยจะพิสูจน์ แต่จากการบันทึกเนี่ยพบว่าหม่อมไกรสรถูกกล่าวหาว่ามีคณะละครส่วนพระองค์ และคณะละครเหล่านี้เนี่ย น่าแปลกมากครับที่มีแต่ผู้ชาย ก็เลยเป็นที่มาว่าหม่อมไกรสรเนี่ยน่าจะมีรสนิยมฝักใฝ่ผู้ชายด้วยกัน ถึงกับไม่เป็นอันเข้าห้องบรรทมกับพระชายาแต่เลือกจะบรรทมอยู่แต่กับพวกโขนละครแทน ทางการได้ทำการจับเอาพวกละครเหล่านี้เนี่ยมาแยกสอบ ก็ได้ความว่าหม่อมไกรสรเนี่ยมีพฤติกรรมที่เป็นสวาทแต่ไม่ถึงชำเรา ความหมายก็คือไม่ถึงกับร่วมเพศครับแต่ใช้มือในการทำสวาทกับนักแสดงในคณะละครเพศชายด้วยกัน ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยต้องบอกว่าระดับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมีพฤติกรรมแบบนี้ถือเป็นเรื่องร้ายแรง ถือว่าสร้างความเสื่อมเสียให้กับราชวงศ์ ยังไม่พอครับหม่อมไกรสอนโดนกล่าวหาอีกว่าไม่ใส่ใจในราชการเบียดบังเบี้ยวัดและเงินวัด มีการสอบสวนอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ถูกบันทึกไว้ว่าหม่อมไกรสอน ไม่เคยคิดกบฏ แต่ ให้การว่าหากสิ้นแผ่นดินไปแล้วเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะไม่ยอมเป็นข้าใคร พร้อมกันนี้ครับยังมีการบันทึกไว้อีกว่าหม่อมไกรสอนเนี่ยมีความคิดที่จะวางตัวคนเป็นวังหน้าอีกด้วยอ่าตำแหน่งวังหน้าก็ถือว่าเป็นตำแหน่งสำคัญตำแหน่งหนึ่งครับมีโอกาสจะได้ขึ้นครองบัลลังก์ในอนาคต พอเรื่องราวมาถึงตรงนี้หม่อมไกรสอนก็เลยไม่รอดครับ หม่อมไกรสอนและบริวารอีกหลายคนต้องโทษประหาร ด้วยความที่หม่อมไกรสอนเป็นเจ้าใช่ไหมล่ะครับ จึงถูกนำไปประหารด้วยท่อนจันทร์ณลานประหารวัดปทุมคงคา ส่วนบรรดาบริวารถ้าไม่ใช่เชื้อเจ้าก็จะต้องถูกนำไปประหารที่วัดพลับพลาชัย และหม่อมไกรสอนเนี่ย ก็ถือว่าเป็นคนสุดท้ายที่ถูกบันทึกไว้ว่าถูกประหารด้วยวิธีนี้ ภายหลังการประหารด้วยท่อนจันทร์เนี่ยก็ถูกยกเลิกในสมัยรัชกาลที่สี่ นับตั้งแต่มีการประกาศใช้กฎหมายลักษณะอาญาลศหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด โดยเปลี่ยนไปใช้วิธีการตัดศีรษะแทนครับ การประหารเชื้อพระวงศ์เนี่ยคนโบราณเขามีความเชื่อแบบนี้ครับว่า ไม่ควรให้เลือดตกถึงพื้นเพราะแผ่นดินจะลุกเป็นไฟ ดังนั้นการประหารที่เกิดขึ้นในวัดปทุมคงคาจึงต้องมีแท่นหินมารองรับป้องกันไม่ให้เลือดเชื้อพระวงศ์ที่ถูกประหารเนี่ยต้องตกถึงพื้น แท่นหินก้อนนี้เนี่ยปัจจุบันยังสามารถพบเห็นได้ที่วัดปทุมคงคาเลยครับใครผ่านไปผ่านมาแวะเข้าไปเยี่ยมชมได้ด้วย แท่นหินแท่นนั้นเนี่ย ขนาดกว้าง สี่สิบแปด นิ้วยาว หกสิบ นิ้วและหนา สิบสอง นิ้ว น่าจะเป็นแท่นหินประหารขนาดใหญ่เพียงแท่นเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันเลยครับ จากคำบอกเล่าของพระรูปหนึ่งในวัดเนี่ยได้เล่าว่าเดิมแท่นหินสำเร็จโทษนี้เนี่ยตั้งอยู่หน้ากุฏิเจ้าอาวาสแต่มีผู้รู้ท่านหนึ่งครับมาแนะนำว่าแท่นหินนี้เนี่ยมีบางอย่างสิงสถิตอยู่ จึงต้องนำมาตั้งไว้คู่กับพระพุทธรูปในพระอุโบสถ ทำให้ปัจจุบันแท่นหินแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ศาลกรมหลวงลักษรณเรศภายในวัดปทุมคงคาแห่งนี้ และศาลแห่งนี้เนี่ยปัจจุบันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนิยมเข้ามาเยี่ยมชม ใครสนใจจะไปดูแท่นประหารแห่งนี้เนี่ยสามารถไปชมได้ด้วยตาตัวเองที่วัดปทุมคงคาได้ตลอดทุกวันเลยครับ ท่านผู้ฟังยังจำต้นอโศกผีสิงที่ผมเกริ่นไว้ในตอนต้นได้ไหมครับ ลานประหารที่ว่านี้เนี่ยอยู่ใต้ร่มของต้นอโศกแห่งนี้อีกทีครับ ทำให้บรรยากาศบริเวณนี้เนี่ยน่ากลัวขึ้นไปอีก กว่าความน่ากลัวและความหลอนของต้นอโศกยักษ์จะสิ้นสุดลงเนี่ย ก็ต้องปาไปถึงอย่างน้อยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สมัยรัชกาลที่เก้าเข้าไปแล้วครับ วิธีที่จะป้องกันไม่ให้ผู้คน มาใช้ต้นอโศกแห่งนี้ผูกตึ๊ดๆที่ดีที่สุดก็คือการโค่นมันลงนั่นเอง ถึงแม้ชาวบ้านจะคิดได้แบบนี้กันตั้งนานแล้วแต่กว่าจะยอมโค่นจริงๆก็ใช้เวลานานทีเดียวครับ สุดท้ายบทสรุปก็คือชาวบ้านเกิดทนไม่ไหวครับร่วมแรงร่วมใจกันโค่นต้นอโศกผีสิงต้นนี้ และเพื่อป้องกันอาถรรพ์จากวิญญาณหลายสิบหลายร้อยดวงเนี่ยจึงได้สร้างวิหารเล็กๆไว้บริเวณโคนต้นเพื่อสะกดวิญญาณร้ายต่างๆพร้อมกันนี้ครับก็ได้นำพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่ชาวบ้านช่วยกันปั้นจากเศษพระพุทธรูปที่แตกหักในบริเวณวัดเนี่ยมาประดิษฐานที่วิหารแห่งนี้ ต่อมาพระพุทธรูปองค์นี้ชาวบ้านก็เรียกกันว่าหลวงพ่อขาวนั่นเอง ถึงแม้ปัจจุบันต้นอโศกยักษ์จะถูกโค่นไปแล้ว วัดปทุมคงคาก็ไม่ได้ถูกใช้เป็นลานประหารนับร้อยปีแล้วก็ตาม แต่เรื่องราวความน่ากลัวก็ยังมีคนพูดถึงจนถึงปัจจุบัน มีผู้พบเห็นเรื่องราวแปลกประหลาดมากมาย หลายคนก็เชื่อกันว่าวิญญาณตายโหงอีกหลายดวงยังคงวนเวียนอยู่ที่บริเวณแห่งนี้นั่นเอง ฝากติดตามฝากถูกใจช่อง Hi Story ด้วยนะครับ คราวหน้าอยากฟังเรื่องอะไรสามารถฝากหรือทิ้งข้อความมาบอกกันได้เลยครับ